ดีครับผมจองลุงเดียนะครับ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เตรียมตัวนะครับพอเอกสตาร์ทรถได้เรียบร้อยแล้วนะครับ น้องก็ได้ขึ้นรถได้เรียบร้อย กองไรคนเซ็ตทับเรียบร้อยนะครับรับประทานอาหารงานได้เรียบร้อย เตรียมตัวออกเดินทางได้ มาถ่ายที่ ขอนแก่นครับขอนแก่นมือนี่ เจก็ไปนั่มครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ออนทัวร์สวัสดีครับ เจก็ไปนั่ม เลือกกัน3 คนนะครับทีนี้ทีมหลังบ้าน ไปซีห้ามือกับเจก็ พ่อซินแบ็กกับนี่ นกอาแม่หักบุรีรัมย์นะครับผม เตรียมตัวเงียบแล้วทีนี้เราอีก4-5 มือ ครับผม ก่อนไปก็แจกลายเซ็นนะครับผม อายกับ FC น้ององอิงนะครับผม ลายเซ็นที่เสื้อนะครับ เรียบร้อยครับพอซินแบก เดินทางไปก่อนต้องใช้จะน่าจะไปทำงานต่อกับเพื่อนปู่อยู่ ก็แวะมาส่ง ลูกหักนะครับลาน้อยนะครับเดินทาง น่ารักครับพอติดแบ็กได้ดีเจอหน้าก็ไหว้ตักทายกันครับผม เดินทางปลอดภัยครับผมขับรถดีๆพอติดแบ็กโอเค น้องขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เจอกันขอนแก่นนะครับผม ชาวขอนแก่นคืนนี้แล้วก็จะต่อคืนอีสานเหนือนะครับ ไต่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ไปก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วแม่ฮักบุรีรัมย์ก็เตรียมตัวนะครับขึ้นรถแล้ว ก็ให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยโดยสวัสดิภาพครับ โอเคถอยเลย ครับผมถอยมาเลย โอเคครับผม ก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับออกเดินทางแล้ว ครับตามท้ายด้วย แม่ฮักบุรีรัมย์นะครับผม ทีมงานรถตู้ไปเรียบร้อยขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผมชาวขอนแก่นเตรียมตัวพบกันได้ครับ <laughs>
เรียกฉันเลยพวกนี้ขึ้นรถออกไปแล้ว
ทีนี้ก็เลือกกันอยู่
สวัสดีค่ะเราเป็นชาวนาค่ะทางบ้านน้องอุ๋งอิ๋งมันล่มกันล่มล่มล่ม
ครับ ก็ไปกันลมมาครับ <laughs> เรือฝุ่นมาทีมทั้งบ้านที่นี่ <laughs> ตอนก็มาหนูกันลมไม่มีครับผม
แล้ว
ต่างคนต่างแยกย้ายหาที่ลบร้อนกันครับ โอ้ นี่ลมครับ
ทีมรถตู้เดินทางแล้ว
ก็4-5 วันครับผมอยากกลับมาอีกนะครับ อันนี้จะไปทางอีสานเหนือนะครับขึ้นทางอีสานเหนือ
มุ่งหน้า
ขอนแก่นอำเภอเมืองคืนนี้ เหลือกัน3 คนกับ3 หนอและก็2 หนอ
ขอนแก่น
กับอีก1กระต่าย3 คนนี้ก็คือลุงเดียเปาเขานางเปาตูนนะครับเปาวันไปด้วยกับตัว อ่อนตัวด้วย เมื่อนี้2 คนก็2 นอก็จะเป็นเจ้าเจ้ากับแบะน้อย และอีก1 นอก็คือกระต่ายครับผม และที่ลืมไม่ได้ก็คือ2 นอวาวุน นางสาวเด็กสาวดีดี <laughs> สาวน้อยดีดี <laughs> ก็ไปกันหมดแล้วเรียบร้อยทีนี้เลือกกันตามนี้เรา และการนุ่มสุดล่อนะครับอีกคนหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ว่าวุ่นสุดๆเหมือนกัน ก็คือลูกชายป้านาง เด็กชายดุกดิก ก็เยียบกันอีกเสียวันลาวเรา เอา ตอนก็มาลมไม่มีนะครับพวก นี่เริ่มตำตาเลือแต่ฝุ่นไว้ติดลำบากลมแรงแล้ว นี่ครับ
ยา ยา
นี่แหละก็อีกหนึ่งล่อหนุ่มหล่อ ลูกชายป้านา สุดหล่อดุกดิก
จะต้องปิด ประตูหน้าบ้าน
หมอลำเสียงทอง
ปิดประตูหน้าบ้านเพราะที่ปุ่มแบบนี้เพราะลูกชายเราตาโตมาก
เพชรหนองคู
ลูกชายเราตาโตตา
นี่แหละครับ หมอลำเพชรหนองคู สุดหล่อ
ลูกชายเรา
ประจำวง ติบลังบาน
ตาเสือก
กลางวันนอน
ตาโตคุณหมอบอกคุณหมอก็เป็นคนรัก
กลางคืนก็ออกร้องหมอลำ
ตาไงนะคะแล้วก็ตาขวด
วุกวุกวุก โอ้เสียงก็ไม่ค่อยออกครับ
คุณ
นายดูเสียงเวลาเอาคู่เพื่อนสักที เสียงไม่ออก
ก็จะโดนเล่ค่ะ
ถ้าเป็นคนก็ประมาณว่าเสียงแหบครับ ไม่รู้แหบซะนี่ไหม นี่กับหนุ่มหล่อ
ลมมาแบบ
หมอลำหล่อหน้ามน
ลำอยู่นะตอนที่พวก
หนุ่มหล่อหน้ามนดุกดิก
กีฬาพวก
เพชรหนองคู
ไม่น้อยพระเอกอยู่เมื่อกี้เนี่ย
กลางคืนไม่นอน
บ้านตอนเนี่ย ใบใหม่บ่ตีนะ
กลางวันนอน
ลมมาละ
ไก่ไปไหนทำให้ไรมาแบบไหนคือไม่สน นอนชาร์จแบตอย่างเดียวกลางวัน
บรรยากาศตอนนี้ก็ให้ดู
เมื่อคืนทีมงานรถตู้เข้ามาประมาณตี 2นะครับลุงเดียกับป้านางไม่ได้รู้เรื่องนิดเดียวแต่ว่าดุกดิก รู้เรื่องแล้วก็เขาก็มายอกดุกดิกกันอยู่ ถึงเรารับกันไม่จะรู้เรื่อง สองคนว่า เช้ามาป้านางตามลุงเดียว่า รถตู้ก็มายังวะลุงเดียก็ว่ายังไม่ได้ยินเสียงรถที ที่ไม่ได้ก็มาจอดรถอยู่ตั้งนาน เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม FC ที่อยู่ไกลๆนะครับคืนนี้ขอนแก่นอำเภอเมืองนะครับน้องอุ๋งอิง และก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับไปเจอ กันที่นั่นได้นะครับไปเป็นให้กำลังใจ น้องได้ครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับอย่าลืม ติดตามจองลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผมกำลังใจเล็กๆน้อยๆแล้วก็ดูย้อนหลังให้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม